จะมารีวิว ไข่เอลซ่ากับกล่องดินสอ
สออ้าวได้มาใหม่เหรอ
เขามีเตรียมให้เลยนี่เขามีดินสอเตรียมให้เลยนี่
อืม อืม
อันนี้ใส่ของเล่นเข้าไปแล้วอันนี้เขามียางลบแต่ใส่ของเล่นเข้าไป
อ่า
เอาไว้ใส่ยางลบก็ได้แต่ตรงนี้ก็ใส่ยางลบก็ได้
อืม
เขาเหลามาให้เรียบร้อยเลยนะเนี่ย
แค่นี้ มีแค่นี้เหรอมันมีอะไรอีก
นี่ไม่ได้มีแค่นี้นะมีอีกตั้งเยอะ นี่ ไม่ได้มีเท่านี้นะ
อืม สี
สีก็มี เท่านี้
อืม
สีมันน้อยเกิน
อ้าวแล้วไงต่อ มีอะไรอีกครับ
และหมด เลย เราจะเอาอันไหนใส่เข้าไปในของเล่นก็ได้ เอาของเล่นไหนก็ใส่เข้าไปก็ได้เนี่ยของเล่นนี้แต่มันปิดไม่ได้เธอทีนะ เนี่ยมันปิดไม่ได้ เปิดใหม่ มาแกะอันนี้กันเลย ไข่เอลซ่า เอาอันปิดก่อน
เห็นได้ไหม
เดี๋ยวนะ แกะดู นี่เป็นรูปแบบนี้นะนี่
เออ เอาแกะมาดิ มีอะไร เขาก็รู้กันหมดแล้วแกะอันนี้ออกมามีอะไร มีขนมเล่นมีอะไรแบบบ้าๆบอๆ <laughs> ไม่น่าเล่นเลย ลูกคาง โอเค น้องณัชชาครับเอาเร็ว หา นี่ไง
บ๊ายบาย
นี่
บ๊ายบาย
<laughs>